ดำวันนี้
เอาคู่เอกคู่เดียว
เป็นไงบ้าง มันบีบหัวใจยังไงวันนี้
ก็แต่ยกสี่ฉายไปเยอะครับ
ยกสี่ได้อะไรบ้างไงบ้าง
ก็ได้เขาเตะวืดสองครั้งครับ แล้วก็มีดักแทงชัดเจนครับ
อันนี้คือมั่นใจนะยกสุดท้ายนี่ช่วงที่ รอผลรวมคะแนนนี่ตอนนั้นเป็นไงบ้างตอนนั้น
ก็ ใจเต้นอยู่เหมือนกันครับ ก็เขาเจ้าบ้านด้วยครับ
อ๋อคือใจเต้นนี่เพราะว่ายังไง
เสียวแพ้ครับ
แล้ว อ๋อเสียวแพ้
ใช่ครับ
แต่ว่าสุดท้ายนี่กรรมการก็
ช่วยเราครับ
ลงคะแนนแล้วก็ให้เราชนะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างเราคิดว่า
ก็ยังไม่ดีพอครับ
เพราะอะไร
ก็อาจจะ เป็นเพราะ ต่อยกลางวันอยู่บ่อยๆครับแล้วก็พอมาต่อยมันอาจจะผิดแผน
อ๋อแต่คือ คู่ต่อสู้เขาบอกว่าเขาก็ไม่น่าแพ้นะ
ครับ
แล้วก็เขาก็คาใจอยู่ คือเขาบอกว่าอาวุธอะไรพวกนี้เขาก็ไม่แพ้ ถ้าเกิดเขาคาใจเราพร้อมที่จะให้เขาแก้มือไหม
ก็พร้อมอยู่แล้วครับ
พิกัดเท่าไหร่พิกัดเดิมไหม
109ครับ
พิกัดเดิมไหม
ครับผม
เอาพิกัดเดิมเลยเนาะ
ใช่ครับ
ที่นี่เนาะ
ครับ ที่ไหนก็ได้ครับ
ครับผม ที่กันวันนี้เราฉีดเท่าไหร่
ก็ยังไม่รู้เลยครับ ยังไม่รวมยอดครับ
ในหัวน่าจะมีให้อยู่แล้วเนาะ
ครับผมในหัวน่าจะมีให้อยู่แล้ว
ครับผมในหัวยุทธราชหัวหน้าค่ายน่าจะมีให้อยู่
ชนะติดต่อกันมากี่ไฟต์แล้ว
ก็ รวมที่ใต้ด้วยก็ประมาณ8ครับ
แปดไฟมีเข็มขัดแชมป์ยัง
ยังไม่มีครับ
พิกัดที่ชกดีที่สุดในพิกัดไหน
109ครับ
108ได้ไหมเนี่ย
108ยังลงได้ครับ
ยังลงได้อยู่
ครับ
อ้าวก็108 108
แหลมโพมวยพิยุทธครับ
<laughs>
ไม่ได้
108แต่ว่าเป้าหมายก็คือแต่ถ้า108นี่ทำได้ก็คือก็ชก108
ครับ ได้ครับ
ก็ไม่น่าเสียเปรียบอะไรถ้าเกิดว่า
แชมป์ช่อง 7มาอะไรก็ได้
มัน
เคยชิงราชดำเนินอยู่ครั้งหนึ่งครับ108 เมื่อปีที่แล้วครับก็รองแชมป์ครับ
อ๋อเป็นไงบ้าง ฮะ
ได้รองแชมป์ รองแชมป์ครับ
ได้รองแชมป์นี่คือแพ้ใช่ไหม
ใช่ครับเพชรพนมครับ
เพชรพนมอ๋อสจราชีพ
อ๋อแพ้พนม
อ๋อ 1 ปอนด์ครับ
ไม่เป็นไร เอาแหลมโพก็เอาพวกด้วยกันก็ที่อื่นมีเยอะแยะนะเหมือนปอปองแหละ
ได้ครับ เป็นราชดำเนินไปช่อง7
นะ เอาสุดท้ายบอกเป็นอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่สุราษฎร์ครับ
บอกพี่น้องชาวสุราษฎร์หน่อยอายุเท่าไหร่แล้ว
19 ปีครับ
บอกพี่น้องชาวสุราษฎร์หน่อยพูดใต้ได้ไหม
ก็ ขอบคุณชาวใต้ทุกคนครับ
โอเค
วันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับ อาจจะไม่ดีพอแต่ที่ควรครับ
โอเคครับ สิงห์ดำนะครับผมโอเค ยินดีด้วยครับ
ผมยกกระย